ดวงประจำวันที่ 12 มีนาคมพุทธศักราช 2566 นะครับ วันนี้มี Wheel of Fortune มีดวงจักรพรรดิมีดวงของจักรพรรดินี และดวงของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลที่จะส่งให้ท่านได้รับกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองสร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองได้นะครับ ซึ่งจะเป็นดวงของพี่น้องที่เกิดในวันใดบ้างไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ 12 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูได้ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ID ไลน์ฮักดูหรือหมายเลขโทรศัพท์ 0816971645 เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของท่านแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรค หรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตโชคลาภวาสนาจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอาทิตย์นะครับวันนี้มีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่หรือไม่ก็จะมีเรื่องเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในหน้าที่การงานนะครับแต่ว่าจุดที่ควรระวังยังมีนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น7ดาบเรื่องที่ควรระวังมาก่อนนะครับ คนบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตอาจจะนำปัญหามาด้วยมีความแตกแยกมีความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งอาจจะมีปัญหาหลายๆด้านตามมานะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ก็ต้องระวังในจุดนี้ไว้ก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นอัศวินไม้เท้าเป็นเรื่องของการงานมีการเดินทางมีการเปลี่ยนแปลงการงานเข้ามาด้วยสำหรับคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสดีในการที่จะได้ย้ายงานย้ายที่อยู่อาศัยเข้ามาด้วยเพื่ออนาคตที่ดีมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น7ถ้วยเป็นเรื่องของความคิดที่อาจจะยังไม่ค่อยลงตัวสับสนหรือไม่ก็จะย้ำคิดย้ำทำอยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นราชินีพระจันทร์นะครับวันนี้มีโชคลาภทางด้านของการเงินการติดต่อการสื่อสารมีโอกาสดีในการที่จะได้ทรัพย์สินมีชื่อเสียงมีงานเกี่ยวกับบันเทิงเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเป็นพิเศษด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับวันนี้ดวงของการงานมีโอกาสดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำงานมีเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็จะมีการเดินทางเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับงานการติดต่อการสื่อสารงานที่ทำเกี่ยวกับงานบันเทิงการดนตรีประชาสัมพันธ์มีโอกาสดีในการที่จะได้รับความสำเร็จการเงินก็จะมีเงินหมุนเข้ามานะครับแต่ว่าสิ่งที่ควรระวังคนบางคนอาจจะมาสร้างปัญหาให้กับท่านได้นะครับประเด็นความรักยังไม่ลงตัววันนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับมีความเครียดมีความกังวลกับเรื่องบางเรื่องคิดอะไรบางอย่างยังไม่ตกนะครับวันนี้โชคลาภมาจากงานมาจากการติดต่อการสื่อสารงานที่เกี่ยวข้องกับบันเทิงการใช้สื่อต่างๆมีโอกาสมีความสำเร็จมีผลงานที่ดีมีเงินเข้ามาด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้มีข่าวดีข่าวเรื่องของการงานการเงินความรักมาถึงนะครับสำหรับคนที่รอคอยจะมีความสมหวังส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชาไม้เท้านะครับวันนี้ความมั่นคงของการงานยังดีนะครับยังมีคนที่มีการติดต่อสื่อสารมีการที่พบปะกับผู้ใหญ่ขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่จะมีโอกาสได้รับความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Judgment เป็นเรื่องของข่าวดีวันนี้คนที่รอคอยโอกาสดีๆจะสมหวังเรื่องของการงานมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงงานคนที่รอคอยงานจะได้งานทำ ไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำมีการเปลี่ยนแปลงงานที่ดีขึ้นน่าพอใจขึ้นนะครับเรื่องของการเงินวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับส่วนเรื่องของความรักวันนี้มีโอกาสดีที่จะพบเจอคนที่ท่านรอคอยอยู่ด้วยนะครับมีความรักที่เติมเต็มเข้ามาส่วนเรื่องของการดูแลสุขภาพก็มีโอกาสที่จะได้รับการรักษาให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงได้วันนี้มีข่าวดีมีพรพิเศษสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นอัศวินดาบชีวิตเดินหน้าต่อไปบางคนมีการเดินทางด้วยในช่วงนี้นะครับยังต้องสู้ยังต้อง ใช้ชีวิตแบบ มุ่งไปข้างหน้าแล้วมีโอกาสประสบความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันจันทร์นะครับเป็นสามเหรียญวันนี้มีโชคลาภมีการเงินที่หมุนเข้ามาตลอดนะครับและนอกจากนี้ชาววันจันทร์ยังมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีความรู้สึกลึกๆว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะได้รับเงินเข้ามาด้วยนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์วันนี้ดวงของคนมีโอกาสได้รับข่าวดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญกุศลเป็นส่วนที่จะส่งเสริมหนุนให้ท่านได้รับโอกาสดีๆผ่านพ้นอุปสรรคได้แก้ไขปัญหาได้ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเรื่องของการงานคนที่รอคอยงานจะสมหวังคนที่มีปัญหาเรื่องของการเงินจะได้รับการแก้ไขให้ได้โอกาสดีๆเข้ามานะครับมีเงินหมุนเวียนเข้ามาตลอดความรักก็จะเข้าใจได้ว่าคนที่รอคอยความรักจะสมหวังรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้านอื่นๆด้วยนะครับวันนี้โชคลาภมีการเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคารพี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันอังคารนะครับวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแม้ว่าท่านจะมีปัญหาที่ควรระวังนะครับจะมีความสมหวังมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินเหรียญนะครับวันนี้การเงินเริ่มดีขึ้นคนที่รอคอยเงินจะสมหวังนะครับจะได้รับเงินก้อนที่น่าพอใจนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2กันครับเป็น Devil คือเรื่องของปัญหานะครับวันนี้พี่น้องชาววันอังคารควรระมัดระวังงานที่ติดต่ออยู่อาจจะมีปัญหาได้ข้อสัญญาการเจรจาข้อตกลงทั้งหลายทั้งปวงขอให้ตรวจสอบดีๆทำงานด้วยความรอบคอบรัดกุมนะครับการเงินก็เช่นเดียวกันแม้ว่าจะมีโอกาสดีในการที่ท่านจะได้รับเงินมาจากหลายทางนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการคดโกงกันได้ง่ายๆหน่อยนะครับความรักวันนี้ก็ต้องตรวจสอบดูดีๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3กันนะครับเป็นสตาร์เป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจขึ้นมานะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาเจออุปสรรคนะครับจะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นการงานการเงินหรือเรื่องของความรักชีวิตจะดีขึ้นครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันอังคารนะครับเป็นดวงจักรพรรดินีจะมีโชคลาภใหญ่มีความสมบูรณ์มีความมั่นคงลงตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเงินความรักนะครับพี่น้องที่เกิดใน วันอังคารนะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้ดวงของการงานการเงินความรักก็เริ่มดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยเงินอยู่จะสมหวังแต่อย่างไรก็ตามวันนี้อาจจะมีเรื่องต้องคิดต้องระวังต้องจัดการปัญหาไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับการงานการเงินหรือว่าเรื่องของสุขภาพนะครับตรวจสอบดูดีๆเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดในส่วนนี้ก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับและโอกาสของท่านโชคลาภยิ่งใหญ่สมบูรณ์มั่นคงเริ่มที่จะหมุนเข้ามาในวงจรชีวิตของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพุธนะครับวันนี้มีโอกาสเปลี่ยนแปลงชีวิตพลิกชีวิตได้นะครับแม้ว่าท่านกำลังรอคอยมีปัญหาต้องสะสางมีรายจ่ายที่ต้องใช้จ่ายเป็นพิเศษเยอะๆอยู่แต่ว่าโอกาสของท่านมีแนวโน้มที่จะพลิกชีวิตได้นะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชาถ้วยนะครับเป็นการขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีๆมีการเดินทางมีการที่จะสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับซึ่งอยู่ในทิศทางในช่วงเวลาที่พี่น้องชาววันพุธยังสามารถทำได้และมีโอกาสที่จะได้รับความสมหวังต่อไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย5เหรียญวันนี้รายจ่ายค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเรื่องบางเรื่องค่าใช้จ่ายบางส่วนท่านอาจจะไม่รู้ตัวมาก่อนด้วยว่ามีความจำเป็นที่จะต้องดูแลใช้จ่ายในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น Wheel of Fortune เป็นเรื่องของกงล้อของโชคลาภมหาศาลที่จะหมุนเข้ามาพลิกชีวิตได้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้นะครับโอกาสของชาววันพุธคือการพลิกวิกฤตเป็นเรื่องที่ดีขึ้นแก้ไขปัญหาของงานได้ผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องของการเงินได้มีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมแบบรวดเร็วด้วยนะครับการงานการเงินมีเข้ามาตลอดในช่วงต่อจากนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชาววันพุธนะครับเป็นราชินีดาบมีเรื่องต้องจัดการต้องสะสางต้องแก้ไขอย่างไรก็ตามนะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถและเหตุผลที่ดีจะส่งให้ท่านได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับสรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับวันนี้ดวงของคนที่อาจจะเจอปัญหาตรงนั้นตรงนี้แก้ไขปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องครอบครัวนะครับมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นในการที่ท่านจะมีบรรยากาศใหม่ๆสร้างบรรยากาศใหม่ๆรวมทั้งมีแนวโน้มที่จะมีการพลิกเปลี่ยนชีวิตแบบไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นมาผ่านพ้นวิกฤตได้พบกับความสำเร็จพบกับความมั่นคงมีงานมีเงินมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมอย่างรวดเร็วนะครับพี่น้องที่เกิดในวันพุธครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีพี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ภาพรวมของการงานการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับสิ่งที่รอคอยแบบค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้นะครับแม้ว่าท่านต้องการมากๆทุ่มเทสุดๆเพื่อสิ่งนั้นแต่อย่างไรก็ตามนะครับอดทนรอคอยแก้ไขแล้วท่านจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นราชินีถ้วยงานดีเงินดีชีวิตดีสิ่งที่มองเห็นด้วยสายตาอุปโภคบริโภคมีความสมบูรณ์เติมเต็มเข้ามาตลอดในช่วงนี้แต่ว่าสิ่งที่อาจจะยังมีปัญหาคือเรื่องของการรอคอยปัจจัยภายในจิตใจที่ยังขาดบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเลเวอร์นะครับประเด็นของความรักวันนี้พี่น้องชาววันพฤหัสบดีอาจจะต้องทุ่มเทเพื่อสิ่งที่ตนเองรักคนที่ท่านรักแบบสุดๆเป็นพิเศษด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นไพ่พระสังฆราชอดทนรอคอยเรียนรู้เพื่อที่จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆได้นะครับวันนี้มีกิจกรรมเพื่อการกุศลกิจกรรมเพื่อการเรียนรู้พัฒนาจิตใจตัวเองเข้ามาด้วยนะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้ชีวิตดีขึ้นการงานดีขึ้นเข้าใจเรื่องราวของชีวิตได้มากขึ้นนะครับความรักยังต้องอยู่ในช่วงเวลาของการเรียนรู้และรอคอยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็น2ดาบเป็นการติดต่อการสื่อสารนำมาซึ่งโชคลาภด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังเพราะว่าผลกระทบอาจจะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อว่าขาดความระวังไม่รอบคอบนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับวันนี้ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์ดวงของคนที่มีโอกาสที่จะได้รับการเรียนรู้สร้างสิ่งที่ดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินมีความสมบูรณ์มีความเติมเต็มเข้ามานะครับความรักยังไม่ลงตัวหรือไม่ก็กำลังรอคอยอยู่แม้ว่าท่านจะได้ทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อความรักเป็นพิเศษด้วยก็ตามนะครับวันนี้อดทนรอคอยเรียนรู้เข้าใจและท่านจะพบกับความสำเร็จในอนาคตนะครับวันนี้โชคลาภอยู่ที่การติดต่อการสื่อสารนะครับแต่ว่าก็ต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวังด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าสิ่งดีๆของชีวิตจะมีอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับชาววันศุกร์ชีวิตวันนี้นะครับจะมีความยิ่งใหญ่มีความสมบูรณ์มีดวงจักรพรรดิอยู่ในเส้นทางวงจรชีวิตด้วยนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับเป็นดวงจักรพรรดินะครับวันนี้มีโอกาสในการที่จะได้พบกับความสำเร็จพบกับความยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงมีอำนาจมีบารมีงานจะมีเข้ามาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์การติดต่องานจะได้รับความสำเร็จคนที่รอคอยงานจะได้งานทำผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนที่ดีเยี่ยมด้วยในวันนี้นะครับการเงินก็จะดีขึ้นรายรับหมุนเข้ามาตลอดนะครับความรักอาจจะกำลังมีความรักอยู่กับชาวต่างชาติด้วยนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น3ดาบเรื่องของข้อที่ควรระวังนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องของ การกระทบกระทั่งความขัดแย้งความไม่เข้าใจความไม่พอใจซึ่งกันและกันด้วยต้องใจเย็นๆนะครับวันนี้ติดต่องานการเจรจาธุรกิจใดๆหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามวันนี้ก็ขอให้หนักแน่นใจเย็นๆไว้ก่อนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น The Fool นะครับ The Fool คือการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมเพื่อความสนุกสนานนะครับวันนี้ยังเข้ามาตลอดนะครับงานก็เน้นไปที่เรื่องของงานเพื่อ งานที่มันเป็นเสร็จเป็นอย่างงานฟรีแลนซ์เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าข้อแนะนำแนวทางของชีวิตสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็นเด็กถือไม้เท้าวันนี้เป็นกิจกรรมที่ดีๆภายในครอบครัวลูกหลานบริวารนะครับจะเติมเต็มเข้ามาให้พบกับความมั่นคงทางด้านจิตใจด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับวันนี้ดวงจักรพรรดิดวงของคนที่มีความสำเร็จความมั่นคงก้าวพ้นจากปัญหาแก้ไขสถานการณ์วิกฤตได้มีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีมีความสำเร็จมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินรวมทั้งเรื่องของความรักด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทได้ง่ายๆต้องใจเย็นๆด้วยนะครับพี่น้องชาววัน ศุกร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับวันนี้มีการเริ่มต้นที่ดีนะครับแต่ว่าต้องทำด้วยความรอบคอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อาจจะมีปัญหาต้องระมัดระวังเป็นพิเศษอยู่ด้วยส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันเสาร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น1ไม้เท้านะครับวันนี้มีการเริ่มต้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับทิศทางชีวิตขึ้นดีนะครับวันนี้ดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยโอกาสอยู่จะสมหวังแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นเดอะมูนเป็นความคลุมเครือในเรื่องของการตัดสินใจปัญหาบางอย่างอยู่นะครับค่อยๆเรียนรู้ดีกว่านะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น2ถ้วยเป็นความเข้าใจที่ดีต่อกันสำหรับคนที่กำลังอยากจะทำสัญญาอยากจะเจรจาอยากจะตกลงเรื่องอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือประเด็นของความรักก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีในการที่จะเรียนรู้เข้าใจซึ่งกันและกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับเป็น Tower เป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับวันนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเรื่องราวที่เราไม่สามารถควบคุมได้เกิดขึ้นมาในวงจรชีวิตด้วยนะครับดำเนินชีวิตวันนี้ไม่ประมาทนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันดวงของการเริ่มต้นที่ดีที่น่าพอใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องความรักอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่ยังตัดสินใจไม่ถูกนะครับเรียนรู้พัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไปดีกว่านะครับนอกจากนี้พี่น้องชาววันเสาร์ยังต้องระวังเรื่องที่ไม่คาดคิดเรื่องที่อาจจะเกิดขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับก็ฝากกันไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องงานเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆด้วยนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนทุกวันเกิดจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสมบูรณ์มั่นคงก้าวหน้ารุ่งเรืองทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ